ออกมาโพสต์เรื่องเศร้าๆแจ้งข่าวร้ายลงอินสตาแกรมให้เฟนคลับได้ทราบ เมื่อล่าสุดนางเอกตลอดกาลอย่างกบสุวนันท์ได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมว่าส่งเท็นเท็นกลับไปวิ่งเล่นที่ดาวหมานะลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทนเทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม16ขวบเทนจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปนะครับลูกและภาพของน้องณดา ณดลกับโมเมนต์ที่ถ่ายคู่กับเจ้าเทนเทนหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีเฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจมากมายออกมาโพสต์เรื่องเศร้าๆแจ้งข่าวร้ายลงอินสตาแกรมให้เฟนคลับได้ทราบเมื่อล่าสุดนางเอกตลอดกาลอย่างกบสุวนันท์ได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมว่าส่งเทนเทนกลับไปวิ่งเล่นที่ดาวหมานะลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทนเทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม16ขวบเทนจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปนะครับลูกและภาพของน้องณดา ณดลกับโมเมนต์ที่ถ่ายคู่กับเจ้าเทนเทนหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีเฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจมากมาย